สวัสดีครับอยู่กับช่องมาร์สตูดิโอนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน map Project Baki สองเป็นเกมแนวบากิ ที่ตอนนี้เริ่มนอกเรื่องนอกทะเลออกทะเลไปมากแล้ว โอเค อันนี้ผมจะเป็นไกด์เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลผมที่เลเวลถึงประมาณผมเนี่ย เออประมาณแล้วคือให้ตอนแรกเนี่ย ตอนที่คุณเข้ามาในเกม คุณจะมีเงินพอที่จะไปเข้ายิม ก็ไม่ถ้าเกิดคือไม่มีเงินพอที่จะเข้ายิมคือแบบนั้นคือมันจะนรกเกิน อย่างแรกคุณซื้อ membership ticket แล้วคุณกดคลิกมันใช่ไหมแล้วก็มาซื้อไอ้ protein shake แล้วก็มาต่อยลมจะหนึ่งนี้จะหนึ่งเลเวลสิบพอถึงเลเวลสิบหรือจะฟันเลเวลยี่สิบก็ได้ตามใจนะเพราะคือมัน แบบถ้าเราจะต่อยกับเงาคุณต้องมีสไตล์สักสไตล์หนึ่งด้วยเออเลเวลยี่สิบมันใช้สไตล์เนี่ยมันจะไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ได้ไม่ได้ใช้สไตล์ไอ้พวก starter นานแล้ว โอเค แล้วคุณขึ้นไปบนเขา แล้วคุณก็เห็นกระท่อมเล็กๆเพื่อกระท่อมเล็กๆ แล้วพอคุณเข้าไปเนี่ย มันจะมีพรมอยู่สี่ผืนใช่ไหมแล้วคือคุณก็กดคลิกสักอันหนึ่งอะแต่คุณต้องอ่านเนี่ยนะว่ามันเป็น Shadow Boxing Level หนึ่ง Hard มันมีระดับ Hard กับแบบไม่มี Hard ก็คือผมแนะนำให้ต่อยกับ Level หนึ่งไม่มี Hard ก่อน พอคุณต่อย ต่อยพวกสองสี่อันครบแล้วเนี่ยสี่อันดิเออ แล้วคุณสามารถไปต่อยกับคาโต้ได้ ผมแนะนำเลเวลสี่สิบไปต่อยนะ หรือจะสามสิบเลยก็ได้ ถ้าคุณขี้เกียจจะต่อยกับชา Shadow Boxing อะนะ เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายแป๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าคาโต้มันอยู่ไหนโอ้โหถลายโอ้ยทำนะ เออลืมอัพลืมอัพลืมอัพ ผมแนะนำตอนแรกให้อัพ Strength Durability Intelligence Intellect เนี่ย อัพ อัพได้นะ แต่ผมแนะนำให้เน้นไปที่ Strength Durability แล้วก็ Agi มากกว่า เนี่ย เออคาโต้มันจะ spawn อยู่ตรงนี้เลย เออ ลืมบอกเรื่องหนึ่ง ผมแนะนำเลเวลสามสิบเนี่ย ให้มาต่อยกับไปพวก เออเออพวกนักเลงได้ มันจะ drop level ใช้ได้อยู่ แล้วก็จะมี quest ด้วยแล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งจากตรงโตเกียวดูอะไรสักอย่างเนี่ย อยู่ประมาณตรงนู้นอยู่ประมาณสนามบาสเกตบอล พอถ้าเกิดเราต่อย Shadow Boxing เดี๋ยวจะไม่ได้เงินแล้วคือจะอยู่ข้าวตายด้วยค่าร้านอาหารก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย เนี่ยร้านอาหาร เดี๋ยวอันนี้คือขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับผม ผมแนะนำให้คุณคุณผู้ชมเนี่ยเวลหกสิบหรือไม่ก็เจ็ดสิบก่อน ขนาดหกสิบหรือหรือเลเวลเจ็ดสิบหรือร้อยขึ้นเนี่ยมันยังไม่สามารถสู้ Shadow Boxing Level สามได้ แบบเนี่ยเพราะคือมันเป็นไอรอนไมเคิลอะไอ้นี่แชมป์รุ่นเฮฟวีเวทในบาคิ มาต้องมาสู้กับมัน ผมแนะนำให้เอา Hand Pocket มาสู้นะสำหรับใครที่ ใช้มันได้แล้ว เพราะคือ Hand Pocket เนี่ยมันได้เปรียบ มากเพราะมีทั้ง skill counter เออ skill พุ่งโจมตีแบบเนี้ย แล้วไอ้พวก Shadow ยูจิโร่และไอรอนไมเคิลเนี่ยจะต่อยเราไม่ได้ หรือผมแนะนำนะถ้าเกิดจะต่อยกับไอรอนไมเคิลจริงๆให้ ให้ ping น้อยเออห้ามเกินหนึ่งร้อยเพราะถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยคือผู้ชมต้องผู้ชมต้องพึ่ง bug อย่างเดียวเพราะคือไอ้ถ้าเกิด ping เกินเนี่ยคือเราต่อยมันไปก่อนใช่ไหมแต่คือมัน delay ใช่ไหม ping มัน delay โอ้คือ Project Baki เนี่ยผมเห็นหลายเซิร์ฟเลยมันจะ ping แล้วคือพอผมเห็นเซิร์ฟหนึ่งอะ แบบ ping ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะผมรีบผมจะไม่กดออกเซิร์ฟนั้นจนกว่าผมจะได้เลเวลที่พอใจ หรือถึงได้เลเวลที่พอใจก็จะฟาร์มต่อเพราะคือ ผมจะแบบ ping หลายครั้งจะละ ไปเซิร์ฟไหนก็ ping เลยนะ Hand Pocket ส่วนใหญ่ skill หลักๆที่ผมจะใช้เนี่ยก็ เป็น เป็นเอ่อ Pocket Counter Right Hand แล้วก็ Consecutive Kick เหรอน่าจะใช่มั้งถ้าเกิดอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ดูจากสภาพแล้วน่าจะแพ้ชาโดยูจิโร่แหละผมอะ เออผมผมพูดอย่างนั้นถ้าเกิด คุณเวลประมาณสักฟาร์มตรงเนี้ยให้ถึงเวลสองร้อยเลย แล้วคุณไปสู้กับเลสสึผมแนะนำให้มากันหลายๆคนนะแต่เพื่อนต้องเลเวลสองร้อยขึ้นกันหมด หรือคุณเนี่ยต้องเลเวลสองร้อยถึงคุณจะไปวง วงมันจะแบบเป็นวงแหละพอไปคุยกับไอตัวที่ต้องไปสู้กับเลสสึมันจะเป็นวงเดี๋ยวผมพาไปให้ดู โอเค เดี๋ยวเรื่องของสไตล์เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำสไตล์ที่ เป็นความคิดส่วนตัว ของผมอะเอออาจจะเป็นคลิปหน้าน่าจะลงวัน คลิปนี้ลงวันพุธนั่นแหละ เออและส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็น Project Baki เหมือนเดิมแต่ลงวันเสาร์โอเค เพราะคือมันต้องแบ่งแบ่งเวลา คือผมเปิดเทอมแล้วโอเคแบบ มันเปิดเทอมแล้วคือมันไม่ค่อยมีเวลา นี่นี่คุณก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยวงแดงๆคุณสามารถไปสู้กับเลสสื่อได้ถ้าคุณฆ่าเลสสื่อได้เนี่ยมันจะ drop เวล มันสักสองเวลมั้งหรือหนึ่งเวลเนี่ย และคุณสามารถไปรับ เอ่อ อะไรนะมันเรียกสไตล์การต่อสู้ของเลสึได้ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู แต่ซึ่งแน่นอนวันนี้ผมไม่สู้กับเลสึหรอกเพราะเลสึมันสู้นาน เพราะคือผมต้องกดเออผมเลยบอกท่า J เนี่ยมันจะเป็นท่าไทไทรเซราทอปของบากิที่มันเอาไว้ สู้กับเอ่อพิคโคนั่นแหละพิคโคก็ถามว่าคือตัวอะไรก็คือเป็น มนุษย์ยุคหินนั่นแหละเออ ตอนนั้นแบบคือพิคโคเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมาก และเป็นสไตล์ที่ผมอยากไปมากแต่ต้องไปอยู่เมืองที่สองก่อน เมืองที่สองเนี่ยต้องเลเวลมาสี่ร้อย และผมฟาร์มจนเกือบเลเวลเก้าเออไม่ใช่เก้าร้อยดิเก้าร้อยก็เกินนะนั่นเกินเออเกมนี้ตันอยู่ที่เลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ ส่วนเลเวลของผมแค่สามร้อยสิบสอง ห่างไกลจัดเลย และถ้าเกิดคุณฆ่า Shadow ยูจิโร่ได้เนี่ยมันมีโอกาส drop เอ่อแผ่นหลังของยูจิโร่มาด้วยคุณสามารถเอาไป แลกสไตล์ของยูจิโร่มาได้ ถามว่าโหดไหมโหดดิไอ้ตัว bug ของเรื่องอะโหด โหมดโหดอยู่ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ผมจะทำอะไรอ๋อสไตล์เลสึเออลืมสไตล์เลสึเออแล้วผมลืมเรื่องวานอราตีผมแนะนำวานอราตีมากับเพื่อนสี่คนขึ้นไปหรือไม่ก็สามคนน่ะ เพราะคือไอ้วานอราตีเลือดมันเยอะเราตีไปมันไม่มันไม่สามารถหยุดมันได้มันแบบเดินมาเลยอะถึงคุณต่อยยังไงมันก็จะเดินมาอยู่ดีแหละเพราะมันไม่มีการ stun ตอนโดนต่อยไง ไอ้ลิง เออถ้าเกิดคุณผมแนะนำให้ไปคุยกับคาโต้ก่อนมันถ้าคุณไปคุยกับคาโต้เนี่ยคุณสามารถปลดล็อก เอ่อสไตล์ของคาโต้ได้ เน่เน่เน่เออเนี่ยไปคุยกับไอ้คนนี้มันจะ ให้ไปสู้กับลิง เอ่อตรงนู้นอะ วานอราตีประมาณตรงแถวนั้นอะป่าแถวนั้นอะ เออ เออแล้วตรงนั้นจะเป็น อะไรนะเออสไตล์เลสึสไตล์เลสึ นี่สไตล์เลสึเอ้ยเลสึเป็นแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูเอ่อคาโต้แล้วกัน ผมแนะนำนะถ้าเกิดคุณเลเวลสามร้อยขึ้นคุณค่อยไปต่อยกับพวกนักโทษหลบหนีอ่ะไอ้พวกโดเรียนดอยซีคอสกี้เออสเปคแบบเนี้ย เอออันนั้นแบบสู้ยากเอ้ยคนนึงเนี่ยมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้นะตัว ตัวยานางิเออยายานางินี่ไงคาโต้อยู่นี่ มันต้องใช้ stat ประมาณนี้ intellect <laughs> คาโต้เออไปเออถ้าเกิดคุณฆ่าไอวานอราตีเนี่ยคุณสามารถไปไปหมู่บ้านหนึ่งที่มันมีสไตล์ของบากิแล้วสามารถไปสู้กับเออชาโดยูจิโร่ได้เฮ้ยถ้าคุณเห็นอะไรเขียวๆนะผมแนะนำให้รีบไปเก็บมันอาจจะเป็นเงินหรือ protein shake ก่อนนะอะไรอ่ะ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ด reward มันน้อยอ่ะไงอะไร protein shake สองถ้วย โอ้ยเนี่ยแหละพวกนักเรียนของชิชินไคก็คือของดอปโปเนี่ยไอ้ค่ายฝึกคาราเต้ของดอปโปถามว่าโซวอมผมจะอัดอีกไหมใช่ผมจะอัดอีกแต่ต้องรอ Project บากีคลิปหนึ่งก็คือคลิปวันเสาร์จบก่อนแล้วค่อยไปแบบวันอาทิตย์แบบเนี้ยเออผมจะอัดแบบสามแบบลงคลิปอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสามครั้งแล้วโอเคมันจะอยู่บนประมาณภูเขาอ่ะมันจะคุณพอคุณขึ้นไปตรงแบบอ่ากระท่อมเสร็จใช่ไหมมันจะมีหิมะตรงแถวพื้นมันจะเป็นหิมะใช่ไหมคุณรีบเดินขึ้นไปผมแนะนำนะคุณรีบกดแดชขึ้นไปเพราะคือมันจะแบบมันจะหนาวตายได้แล้วมันจะต้องไปขึ้นบันไดอีกแล้วก็ต้องรออีกสามสิบวิเสร็จอีก <laughs> หนาวตายก่อนอะผมแนะนำแบบมาหลายๆคนเพราะว่านักโทษที่สู้ง่ายสุดก็น่าจะเป็นดอยใครมันจะอ้วกอะไรแถวนี้เนี่ยเฮ้ยมูไนท์เหรอเฮ้ยมูไนท์เอามูไนท์เดี๋ยวมูไนท์ผมทำอะไรพี่นะพี่พี่มูไนท์เจนพี่โอ้ยนี่รังแกรังแกคนไม่ไม่ได้ไปโลกสองไอ้นี่มูไนท์ไม่ไม่ไม่สู้ดีกว่าเฮ้ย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 มาเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมูไนท์เฮ้ยเฮ้ยอืมโอ้โหเกือบโอ้โหโดนเต็มเต็มเลย <laughs> มูไนท์มันโกงเพราะไอ้ท่า skill เมื่อกี้แหละเพราะแบบมันไกลอ่ะมันไกลเกินอ่ะเพราะว่า Project บากิมันไม่ใช่มันไม่ใช่บากิศิลปะการต่อสู้ไอ้นี่โกคูทั้งโกคูทั้งลูฟี่ทั้งเรนโกคูทั้งเซนอิสึเอ่อแล้วก็มูไนท์อีก <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ไม่ใช่เริ่มเริ่มมีคนเอามอร์เบียสมาก็ไม่แปลกอะหรือเวนอมมันนะเรื่องเกิดคือผู้สร้างเขาเวนอมมาเนี่ยแบบนั้นไอ้นี่ชัดเจนต่อมาต้องมีฮักสไปเดอร์แมนหรือไม่ก็อะไรมาเนี่ย เอ่อ เออชา เออลืมอธิบายเรื่อง Shadow Yujiro Shadow Yujiro เนี่ยผมแนะนำให้เอา Hand Pocket ไปสู้เหมือนเดิม เพราะ Hand Pocket เนี่ยมันสามารถต่อกรกับยูจิโร่ได้แต่ไม่ได้ต่อกรได้เยอะขนาดนั้นเฮ้อยูจิโร่เนี่ยมันเปิดคือมันจะใกล้ตายอ่ะคือพอมันใกล้ตายก็จะเหมือนไอรอนไมเคิลที่มันจะเปิด Rage ก็คือเปิดโหมดบ้าคลั่งอ่ะยูจิโร่มันจะเอาจริงแล้วคือคุณก็จะหยุดอะไรมันไม่ได้แหละ คือคุณต่อยไปแล้ว แต่คือมันก็ยังจะแบบ มันก็เหมือนลิงอะไรนี่ stun ไม่ได้เออแล้วไมเคิลเหมือนกัน เอ่อยูจิโร่ไอชาโดยูจิโร่เนี่ยพอมันต่อย combo เสร็จปุ๊บมันจะมีการนิ่งสักแป๊บหนึ่งและจังหวะนี้คุณต้องรีบไปต่อยมัน แล้วคุณก็ต้องแบบรีบหนี counter attack ประมาณนั้นอะ counter attack กับ right hand อะอันนี้สำคัญมากเลยที่ต้องสู้กับมัน คือมันโหดจังเลยอะ โอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับโอ้ยเสียงเหนื่อยอีกแล้วเสียงเหนื่อยอีกแล้วไม่เข้าใจอ่ะ พูดเร็วเกินเป็นเสียงเหนื่อยช่วงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมเสียงเหนื่อยนะโอเค bye